สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ป้านาอาบสมองบสบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องเอินคือเก่าพี่น้อง ฝนตกหนักพี่น้องอยู่บ้านโนนสูง
คันกล้วยสามีนะพอดีตายเลยค่ะ
พอดีตายเหรอ
เออมันบ่แห้งเลย
มันผัดแตกเหือบแตกเหือบมันผัด ห่อนที่เนาะห่อน เศร้าอ้าว
เจ้า มันตกแดดพี่น้อง มันตกแดด ขายหน่อไม้พี่น้องทงละสิบพันกีบ
หน่อไม้ค่ะพี่น้อง
เออเอามาแม่หลีกหน่อไม้ทงหนึ่งสิบพันพอดีแหลกกับแม่ง
ว้ายเฮ้ยเฮาซื้อเฮาซื้อพันกีบหน่อหนึ่งกะเอา
เปิดแฟดเห็นยังหมอนี่
เอา
ไม่ครับกิเลสจะมีขาย
<laughs> จีดีก็มีขายพี่น้องเอ้ย
ซื้อแม่ง แม่งอันสดิ้งน้ำน้องเอิญพี่น้องทงละหมื่นกีบ
สะ แมงสดิ้ง
แม่งสดิ้งแม่งสดิ้งอะลีมึงโพสลงโลดค่ะบ่เสือ เอฟ ซี สิบ่มาเม่นเนาะพี่น้องแม่งสดิ้ง
ไม่คิด
แม่งถ้าแม่นผู้หญิงกะแกแดกกะแดน
แมงสดิ้ง
ยังอยู่ซองทงพี่น้อง
แม่งสดีสดิ้ง
ขาย
คันคันเงินบาท
ขายแมงจิลิงไปไปซื้อซื้อน้ำไม้
คันเงินบาทกะทงละสามสิบบาท
โอ้มันกล้วยนั้นเละเท่าไหร่นะ
ไปดีพี่น้อง
เนี่ย เอาพี่น้องกำลังสิว่าพ้นตกหนักมาจ้าบาดเดียวบัดไปเลย
มันตกแดดอยู่
พ่อโห้ยพ่อให้กล้าตายซื่อ
เนี่ยกล้วยเพื่อมาแต่มันมันเละหมดแหละ
คันพ้นบ่ตก
หมูแรงหมูแรง
คันพ้นบ่ตกแห้งมื้ออื่นเสียนะ ดูดน้ำใส่กา
แตะเขิบอยู่กะ
ดูดไปดูดไปซี่ให้นี่เดี๋ยวลง
ตกกับบ่พอนั่นครับ
มันสิบ่เอาหญ้าลงไปใส่ตะกร้าอีกมั้ง
บ่ว่าชุ่ม
เห็นบ่บอนอันอีแม่บ่สอนนะ โอ้ย
ให้นั่นนะโพดอลี
<laughs> ให้ลุ่มสุดนะ
แต่อย่างว่าบ่อยากสอน
<laughs>
ตัวสอนนะมันไข่เดี๋ยวเห็นบอดหมองหาสอนขึ้นนะเป็นกิมกิมอยู่หยา
นี่ บ่ได้มีได้ให้เฮาสอน
ผมบอกอยู่ว่าซ้อนซ้อนหอบ่สอนเฮ้ย
แต่เกลืออยู่เฮ้ยเอาใบยานางไปใส่เนี่ยเอาอันเอาใส่เกลือแล้วก็ใส่ใบยานางมันจืดไว้ต้มหน่อไม้
บอกแล้ว ข่าวว่า
เอาพัดเจ้าเพราะว่าไผ่ว่าอุ่น
เนาะ ใส่เป็นนัวน้ำ
เปลือง
<laughs> เนาะพี่น้อง
อันนี้อันแหละใส่เป็นนวลมันก็จืดไว้อันแล้วมันหักเปลือง
เอามันจังนัวมันก็แซ่บเนาะ
ไปหาอีกเลย
มันจืดเลย
อยู่หัวเจียว
ผักหัวทราย
แค่หัวพี่ช้างก็โลด
เฮ้ยจะซ่อมเด้ออีแม่ไปใส่ปะ
ไปรีบๆไปหาหน่อไม้นะบ่ได้พอชั่วโมงมีแต่แตนไปเฮิงมาเฮิงซื่อๆ
อีแม่จุ่มคูฮูแล้วไปทางใดเลย
ลงตะกา
ตั้งหวยไส้บ่ตั้งบ้านบ้านหวยไส้บ่
ไปทางคุณเลย
ไปแหวนนั่นนี่นะไปแหวนในนากาลาน้องไห้
หวยน่าจะแบ่งไว้
บ่แม่นหวยน้องสะแบงเลยหวยน้องสะแบงไปอีกหวยเจียว
เดียว
คือฮอดซุยพุ่นเด้
ซุยใหญ่ๆอย่างเด้บักใหญ่ๆเช่ใหญ่ๆ
มอมีอันชลประทานหั่นเด้
เศร้าเลยพี่น้องพ้นก็ได้
อยู่ไสเด้
อุ้ยเป็น ขายเบยคู่ห้าสิบบาท
บ่ขายเต็งสิเลี้ยงมาขากิน เต็งว่าความจริงโลดนะเต็งค่ะเลี้ยงเป็ดมาเต็งบ่เคยขาย มีแต่ขากินหันเดี๋ยวยังจะโตไล่บางตี้นับบางตี้ใน
กับเป็ดใหม่
อ้อม
เป็ดเฮากำลังไข่เดี๋ยวนี้นะ
ไก่หน่วยเดียวเมื่อวานเขาโดน ไปเมื่อเช้านี่บินออกจากห้างไปเจาะจักอยู่ทางใดเด้
อืมปู แต่ว่าแจ้งจังปางจ้ะเออ
เขาเอาใบมันใช่เหรอมันใช่
บ่แล้ว ต้มน้ำไม้แหลกจังสิขัว
ใส่เกลือได้หลายมันยังแซ่บ
ขัวใส่รสดี
มาอีกแล้วพี่น้องหืม คอนคอนโตคอนคอนเซา
เอาเด้อยานางคันบ่มี
เอามือแกงหยัง
จังสิสิเอามาแกง
เมื่อก็มีแต่ต้มมาแล้ว
ต้มกินกับเจียวแมงดา
ก็ตาแกงกับถามอื่นหมดแล้วทำสีแกงทำสีพวกทำมีใบแกง
ไป ข่อยน่ะข่อยสิแกงมื้อแรงแล้วคันเอ้ยพันเอายานางเอาผักขะแยงอ่อนมาใหายเนี่ยข่อยจงไว้สี่ยอดข่อยสิแกง
อืม
พวกกันแย่งมันแต่ใส่
ฮะ
ซื้อตลาด
เราก็ซื้อเราว่าเราซื้อตลาดเบิ่งสิโทรนำละ มามาทอนผักขะแยงน่ะเฮ้ย
อ้าวฝนตกแดดออกพี่น้อง
เดี๋ยวไปคล้ายคือจะจอยว่าแล้ว
เคยหลาจะเข็ดอิหยัง
โอ้ยไปขายทงสิบพันนี่เขาล่ำซื้อเด้อนี่นะ
อืม อยู่ตลาดนะ <laughs> หยอดเดียวที่มันกี่เรื่องเครื่องปรุง จากให้เจ้าพ่อม คอนคอนโตคอนคอนเศร้าพี่น้องเอ้ยพ้นกันเลย
มือแรงมันมาถาจัดมือแรง
แมนอ่าเออ เขาระบาดนะคันอามาอย่างดำหน้าเลยบอก
อืม
ระบาดคุยตรงนั้น
ของคุยกับหวาน
อืม สันสันก็ห้องไม่ถามเขาโลกมือนี้นะ
ไทย
ในบันน้องแตะนะ
ไอ้ลูก
ในขาเฮือนจอยนี่ล้างเฮือนจอยนี่
อ
โอ้ตะกี้น้อยื
ม
ตะกี้น้อย ดูดน้ำนี่เนี่ยเจ้า
อืม
เอาเฮ้ยคือลงไปโลกกับจางบ่ถือกระเป๋ามันนะ
อืม บ่ได้ให้แต่ซอสจ่อยหน่อไม้กะต้มแล้วจะให้น้ำกิน
นั่งบ่ต้องนั่งให้ห่วงพี่น้องเอ้ยลงมานั่งได้กินอยู่แล้ว
บ่แม่นหยังดอกนางนะก็สิบ่แบ่งนั่นนางลงมากินอยู่พี่คู่มื้อ
ประจำ มียังกระซุ่มอยู่กระท่อมน้อยน้องโซล่า
บ่ได้ว่าแต่แกงหน่อไม้ ได้กินทุกอย่างที่เราได้กินซะจ่อย
เช้าแล้วพี่น้องเอ้ย น่ะพ้นเช้าบดงัวพวกนั้นพัดออกมาแล้วลุ่มๆมาแล้ว ใครจะเอาอยากบาวิดนะเฮ้ย ใครจะเอาอยากมาวิด
อะไรมอนี่ป่าลงหันจังน้อยป่าเธอกระดาหัว
อืม
โอ้ยนี่น้อยนี่นะ
<laughs>
ไม่กี่ห้า
คุ้มคุ้มนะบ้าตานานะคุ้ม ย่างก้มหน้าก้มตาอยู่พี่น้องเอ้ยเคยหละนะ <laughs> คุ้มพยาน
นกมันมีกินคนนี่แล้วกินเองอัน
นกเนี่ย
มันก็แท้ ออกตุ้มไปชัก
ไปแล้ว
<laughs>
หมออุตส่าห์เลี้ยง
ค้างมาตั้งแต่เดือนนะ
นกเอี้ยงเข้าว่ามันโป่งแล้ว
อืมถูกมา
มันบินเขาพวกม่วงนะ แม่มัน
ฝนตกเช้ากับพี่น้อง ฝนตกอยู่บ้านโนนสูงฝนตกเช้าอยู่บ้านโนนสูงเฮากะ ขี่รถมามาบ้านมาเฮือนเฮาพี่น้องมาบ้านปัง ก็ใกล้สิฮอดเฮือนเฮาแล้วพี่น้องเอ้ยหักมาบ้านเฮา ผัดแดดพี่น้องบ่มีลมบ่มีฝน อยู่บ้านโนนสูงบ่ฝนตกบ่แห้ง ผัดมาบ้านปังบาด <coughs> บ่มีฝนพี่น้องเอ้ย แดดแจ้แดดแจ้ง <coughs> ไก่สิฮอดเฮือนเฮาแล้วพี่น้องเฮือนเฮาก็แนมเห็นแล้ว
โจ้ไม่งัววะ
อู้ มาเผากาก็มาตุ้มเอาพรมมาตุ้มบ่
กระลอก
ฮอดแล้วพี่น้องมาเด้อลูกมาเด้อหลานมาเด้อ ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วจ้า ฮอดเฮือนเป็นทรีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เรามาละ
กรอบ โอ้
ศึกษาแต่เล่นมาลัดเลยหัวเทียน
ยังถือมาอยู่กับน้อย
อืม อืม
โอ้ดีใจแล้วอยู่เฮือน บ่มีพายุ ตัวนั้นก็สิไปฮอดใส่ เออกระลอก ไข่อีกเลย
ไข่อยู่นอก
เจ้าก็ปีนปากหายไปทั้งพุ่นตีเฮ้ย นอนลงจุบดี
มันแปะมันเป็นคน
สั่นกับ <coughs> ถ้ามันบอกเขาไข่กัน ปูลงกับพื้นเลย คูดคุ้มจักหน้อยค่ะ
เก็บเป็น
คันเป็ดปูบตอดนะ ไปเลาะหาเป็ดแม่อีกได้นี่ จักบินไปใช่ เจ้าว่ามันไข่ไปสองโตวจังเลย <coughs> หอนเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากฝนตกเศร้ากับ กลับมาบ้าน กลับมาเฮือนเฮาเฮือนน้องเอิน เฮาก็สิได้อำลาพาจากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินนี่เด้อพี่ป้านาเอ้ย คลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย ผิดพลาดหนึ่งกะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย